ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook Anti-Fake News Center ด้วยนะคะ เช็คแล้วแชร์เลย กรมบัญชีกลาง เตือนให้ระวังการใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซื้อหรือแลกสินค้ากับรถเร่ ขอเตือนประชาชนผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ให้ระมัดระวังการใช้สิทธิสวัสดิการกับร้านค้าที่กระทำผิดเงื่อนไข โดยเฉพาะรถเร่ที่ตระเวนขายสินค้าในพื้นที่ต่างๆ เนื่องจากพบว่าร้านค้าเหล่านี้มีพฤติกรรมหลอกลวง ซึ่งจะส่งผลกระทบวงเงินสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ของผู้มีสิทธิที่ใช้สิทธิกับรถเร่ดังกล่าว เนื่องด้วยกรมบัญชีกลาง ได้รับแจ้งจากสำนักงานคลังจังหวัดต่างๆ ว่าผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหลายราย ไม่สามารถใช้สิทธิสวัสดิการได้ เนื่องจากถูกแอบอ้างใช้สิทธิที่ร้านค้าข้ามพื้นที่หรือต่างจังหวัด ซึ่งผู้มีสิทธิไม่ได้เป็นผู้ใช้สิทธิดังกล่าว และจากการตรวจสอบพบว่า เกิดจากร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ ตระเวนขายสินค้าด้วยรถเร่ในพื้นที่ต่างๆ และใช้แอปพลิเคชันถุงเงิน ในการรับชำระวงเงินค่าซื้อสินค้าจากร้านธงฟ้า และวงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม โดยหลอกให้นำบัตรประจำตัวประชาชนไปซื้อของหรือแลกของ เช่นไข่น้ำมันพืชเป็นต้น ซึ่งเป็นการดำเนินการที่ผิดเงื่อนไขตามประกาศกรมการค้าภายใน และประกาศกรมธุรกิจพลังงาน ตรวจสอบโดยกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลัง